สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องรักเกษตรบุรีรัมย์นะครับ คลิปนี้ต้องขออนุญาตว่าเป็นภาษาอีสานนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกคนไปเรียนรู้นะครับ วิธีการเลี้ยงกิ่งองุ่นตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ว่าเราควรเลี้ยงกิ่งองุ่นแบบใดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับบ่แม่นเป็นการสอนนะครับ มาแนะนำวิธีการเลี้ยงกิ่งองุ่นตั้งแต่เริ่มปลูกเลยนะครับ ว่าเราควรเลี้ยงกิ่งแล้วก็ไว้กิ่งองุ่นแบบใดนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันนะครับ ว่าการเลี้ยงกิ่งองุ่นแล้วก็จัดจัดกิ่งองุ่นเนี่ยจะเป็นจั่งใดนะครับ ไปเลยครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับ ที่ทุกคนซื้อต้นพันธุ์องุ่นมาแม่นบ่ครับ แล้วก็ซื้อต้นองุ่นลักษณะแบบนี้มานะครับ แล้วเขาก็จะมีการติดต่อติดต่อพันธุ์ดี อันนี้จะเป็นตอป่านะครับ อันนี้คือต้นป่านะครับ ต้นป่าจะใบแบบนี้ครับ ใบกลมๆ เป็นรูปหัวใจนะครับ เขาก็จะติดต่อ อ่า บางร้านก็จะติดติดตาพันธุ์ดีมา บางร้านก็จะเสียบกิ่งมาให้ อ่า เบิ่งง่ายๆครับ วิธีเบิ่งก็คือเราควรไว้กิ่งองุ่นที่แบบแตกออกมาจากที่เทปพันสีนะครับ เทป เทปที่เขาพันมากับต้นองุ่นน่ะ ที่มันเป็นพันตาองุ่นมาครับ เราสนใจแค่ตรงนี้ ตรงที่มีเทปพันตานะครับ ตรงอื่นเราบ่ต้องไปสนใจนะครับ หลายๆคนเข้าใจผิดนะครับว่าต้นเนี่ยที่เขาให้มาเป็นตุ่มตอนนะใช่ไหมครับ ให้มาเนี่ยเป็นต้นองุ่น ก็เข้าใจผิดก็เลี้ยงง่าผิดนะครับ มันจะมีเนี่ยแขนงออกมาแบบเนี้ยต่อปลานะครับ แขนงที่แตกออกมาแบบนี้ คนบางคนก็เข้าใจผิดก็เลี้ยง เข้าใจผิดเลี้ยงจนกิ่งพวกเนี้ยใหญ่นะครับ แล้วก็พวกตาที่เป็นตาองุ่นแท้ที่เขาพันเทพันตาไว้อะมันบ่เกิดนะครับ เข้าใจผิดก็คิดว่าเป็นต้นองุ่นนะครับก็เลี้ยงไปจนเต็มค้างนะครับ แต่ที่จริงบ่แม่นนะครับ ถ้าเป็นกิ่งลักษณะแบบเนี้ยที่ซื้อตามในกลุ่มในเฟซอะ ให้สนใจแค่ตาที่แบบที่มีเทปพันตามานะครับ ตาอื่นที่มันออกมาแบบเนี้ยให้เด็ดทิ้งให้เบิดนะครับ ขั้นตอนแรกนะ ให้เด็ดทิ้งให้เบิดครับ สนใจแค่ตาที่จะออกมาจากเทปพันเทปพันตาตรงเดียวนะครับ ตรงอื่นเด็ดเด็ดทิ้งให้เบิดครับ อ่า สมมุตินะครับ อันนี้คือต้นป่าที่เขาติดมาแม่นบ่ครับ สมมุติว่าต้นเนี่ยออกมาจากเทปพันสีเราก็เลี้ยงมา ขั้นตอนต่อไปเราก็เลี้ยงมา เลี้ยง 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 เลี้ยงขึ้นไปนะครับ ระหว่างเลี้ยงเนี่ยมันก็จะมีตากิ่งองุ่นแตกออกมาจากคอตาแบบนี้นะครับ แตกออกมาจากคอตาเราก็เด็ดออก เด็ดออก ไปเรื่อยๆ จนกว่าเลี้ยงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงจุดที่เรากำหนดนะครับ จุดที่เราต้องการก็คือเด็ดยอด ระหว่างที่เราเลี้ยงไปเนี่ย อ่า จุดที่เราใกล้จะเด็ดเนี่ยเราควรแบบ โจะอ่าปล่อย ยอดแขนง ที่จะออกที่ ยอดแขนงที่แบบนี้นะครับไว้นะครับ เพื่อที่จะเด็ด นะครับอย่าเพิ่งไป อ่าเด็ดเด็ดตาข้างอันขององุ่นแบบนี้ออกนะครับ ถ้าจะใกล้จะถึงจุดที่เราต้องการแล้วแม่นบ่ครับ เราก็เอาไว้ก่อน เพราะว่าถ้าไปเด็ดเลยนี่กว่าจะองุ่นกว่าจะตั้งตัวได้นี่ยอดเขาก็ อาจจะออกช้านะครับถ้าแบบเราปล่อยไว้แบบเนี้ยปล่อยแขนงขององุ่นไว้แบบเนี้ย สองกิ่งแบบเนี้ยซ้ายขวาแบบเนี้ย เราก็ไปเด็ดยอดปึ๊บ ก่อนถึงลวดเด็ดปึ๊บ แบบนี้องุ่นก็จะโตได้เร็วนะครับเพราะว่า ยอดเขาออกมาแล้วครับสองกิ่งยอดยอดองุ่นก็จะโตได้เร็ว นะครับ พอเลี้ยงขึ้นมา ลักษณะ แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ต้นที่แบบ ยังบ่ใหญ่นะครับ อ่านี่คือต้นที่แบบเพิ่งเลี้ยงขึ้นมานะครับ พอเรา หลังจากที่แบบ เด็ดยอดแม่นบ่ครับที่มันจะมีแขนงซ้ายขวาแม่นบ่เราก็เลี้ยงซ้ายขวาขึ้นไป นะครับผูกติดกับลวด ขั้นตอนต่อไปก็คือเลี้ยงกิ่งครับเลี้ยงกิ่งหลักตรงนี้ เลี้ยงให้เขายาวไป จนกว่าจะถึง จุดที่เราต้องการนะครับชนเสาตรงนู้น ระหว่างนั้นก็จะมีแขนง นะครับแขนงแตกออกมา ตามคอใบคอตาแบบลักษณะแบบนี้เราก็เอาไว้นะครับเอาไว้ เราก็ นับ เขาจะออกมาแบบเนี้ยกิ่งที่แบบ ออกใกล้ลำต้นเนี่ยเขาจะยาวแบบนี้นะครับเขาจะยาวแบบนี้ เราก็ทำการบีบยอดนะครับคือนับตาไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นับไปแปดคอตาคอใบนะครับ แล้วก็เด็ด เด็ดยอดครับเพื่อเบรกไว้เบรกบ่ให้อาหาร มาส่งพวกกิ่ง บ่ให้อาหารน่ะถูกส่งมาเลี้ยงลำกิ่งที่แบบ อยู่ใกล้ๆนี่ครับถ้าบ่เด็ดเนี่ยมันจะยาว ยาวไปเฮ็ดให้กิ่งน้องๆเขาเนี่ยรุ่นหลังเนี่ยมันไม่ใหญ่ช้าหรือว่าอาจจะชะงักไปเลยนะครับเพราะว่าอาหารถูกส่งไปเลี้ยง กิ่งที่แบบโตก่อนนะครับ เขาก็เด็ดนะครับ อันนี้เด็ดคือกันทุกทุกอ่าทุกยอดเลยนะครับหรือว่าจะเป็น เจ็ดแปดตาเก้าตาสิบตาก็แล้วแต่ท่านผู้ชมอยากเอาไว้นะครับ เด็ดอันนี้นับไว้แปด แปดคอใบแปดตานะครับเด็ด อันนี้พอยาวมาแปดตาอีกก็เด็ดเด็ดเด็ดออกนะครับเบรกยอดไว้ นะครับ อันนี้อ่ะเพิ่งเด็ดเมื่อเช้านะครับนี่เด็ด นำมาแปดแปดคอตานะครับแปดตา องุ่นนะครับ เด็ด เด็ดเพื่อเบรกไว้บ่ให้อาหาร ส่งมาเลี้ยงพวกนี้แล้วให้อาหารมาส่ง ส่งมาเลี้ยง ยอดที่แบบ เพิ่งออกมาทีหลังนะครับเนี่ย มันจะได้แบบ อ่า แขนงกิ่งแขนงเขาจะได้สมบูรณ์นะครับ มันจะมีบางบางพันธุ์นะครับ ที่แบบ ต้องเด็ดกิ่งเนี่ยกิ่งหลักเนี่ยทุกห้าสิบเซนนะครับ แต่ว่าแบบพันธุ์แบล็กโอปอนี่บ่ต้องเด็ดนะครับ คือปล่อยเลี้ยงไปเลยครับ เลี้ยงแบบกิ่งหลักเนี่ยให้มันยาวไปเลย บ่ต้องเด็ดบ่ต้องเด็ดตรงนี้เบรกนะครับบ่ต้องเด็ดเลย ปล่อยไปเรื่อยๆเฮาเด็ดแค่ <coughs> เด็ดเบรกยอดแค่ ตรงนี้ครับ ที่นับมาแค่ แปดตาครับแปดคอใบอ่ะเฮาก็เด็ดแค่เบรกยอดพวกนี้ ถ้า ตรงนี้ ยอดเขายาวมาอีกจัก สามถึงห้าใบเฮาก็เด็ด เด็ดไว้เบรกอีก เบรกไปเรื่อยๆจนกว่ากิ่งน้องๆเขาพวกเนี่ย จะ ยาวทันกับ กับกิ่งรุ่นแรกพวกนี้นะครับ เฮาถึงจะหยุดทำการเด็ดยอดนะครับ เฮาก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนเต็มค้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งลักษณะของ กิ่งองุ่นที่แบบ เต็มค้างนะฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นฝั่งนี้ยังเด็ดอยู่ครับ เนี่ย คือยังเด็ดเนี่ยเด็ดเบรกยอดอยู่นะครับ เพราะว่า ยังมีกิ่งน้องๆเขาฝั่งเนี่ยที่แบบ โตช้านะครับ ยังบ่ทันใหญ่ เขาก็เด็ดมาเพื่อให้อาหารถูกส่งมาเลี้ยงพวกน้องๆเขากิ่งที่แบบ ยังบ่ยาวนะครับ ก็คือเด็ดเนี่ยครับรอยเด็ดรอยเด็ด เด็ดออกให้เบิดเลย เด็ดเพื่อเบรกนะครับถ้าบ่เด็ดเบรกเนี่ยเขาก็จะส่งอาหารมาเลี้ยงพวกยอดที่ออกก่อนเนี่ย จนแบบเต็มค้างแต่ว่า น้องๆเขานี่ จะบ่ยาวนะครับเพราะว่าอาหารถูกส่งไปเลี้ยงบ่ถึง ขั้นตอนนี้ก็คือเราต้องเด็ดเบรกยอดนะครับเพราะว่า มันจะมียอดที่แบบโตช้านะครับแบบเนี้ยยอดเนี่ย โตช้านะครับ เบรกไว้ ให้อาหารถูกส่งมาเลี้ยงนะครับ เนี่ยแบบนี้ครับ พอเราเด็ดเรื่อยๆเรื่อยๆ ลักษณะ กิ่งเขาก็จะยาวเต็มค้างทันกันนะครับ อันนี้คือ ลักษณะที่เขาโตบ่ทันกันนะครับเราก็เด็ดเบรกยอดไว้ อันนี้คือเบรกยอดไว้นะครับเบรกยอดไปเลย เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้นี่ยอดอ่าแขนงทันกันหมดเลย มันจะสวยงามแบบนี้นะครับลักษณะกิ่งก้างปลานะครับ นี่ครับ ลักษณะกิ่งก้างปลา เราก็เบรกยอดไปเรื่อยๆจนกว่า น้องๆเขาจะยาวทันพวกรุ่นพี่เขานะครับ จนเต็มค้างปุ๊บเราก็ พอแล้วเราก็หยุดเด็ดเด็ดยอดเบรกยอดนะครับ ขั้นตอนแบบนี้มันจะเฮ็ดให้ กิ่งแขนงทุกแขนงเนี่ยมันสม่ำเสมอกันนะครับแล้วก็ แตกกิ่งแขนงได้สวยงามนะครับ นี่ครับลักษณะกิ่งก้างปลา ก็จะ สม่ำเสมอกันแบบนี้นะครับ ถ้าเราเบรกยอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าเราบ่เบรกยอดมันก็จะ บางตาบางกิ่งเนี่ยอาจจะถูกคม เพราะว่าอาหารถูกส่งไปบ่ถึงนะครับเฮ็ดให้กิ่ง ที่ออกมารุ่นหลังอาจจะบ่ใหญ่นะครับชะงักไปเลย นะครับ วิธีนี้ก็คือ วิธีการเบรกยอดเพื่อให้ กิ่งแขนง นะครับโตได้ทันกันนะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ เรียนรู้นะครับสำหรับมือใหม่แล้วก็ คนที่แบบยังบ่รู้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชม ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวก็ ถ้าแบบการอัปเดต ขั้นตอนต่อไปก็คืออัปเดตการใส่ปุ๋ยเนาะถ้าเต็มค้างแล้วเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็มาอัปเดตการ เลี้ยงต้นนะครับจัดกิ่ง นะครับเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้า ท่านผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปผมเนี่ยด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ช่องรักเกษตรบุรีรัมย์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ